ชีวิตนอกสนามของแฮมเป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนนี่ถ้ามีเงิน30 บาทนี่คือ เล่นเกมหมดเลยครับไม่กินข้าวไม่
อาจ ถ้าสโมสรเอาก็จะเซ็นต่อ
ก็รู้สึกแบบว่ากังวลครับไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าที่นี่ไม่เอาผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปอยู่ไหนจะไปเล่นที่ไหน
การเข้ามาอยู่ในชุดใหญ่ของ BG
กังวลว่าจะแบบว่า เล่นแบบว่าสู้เขาไม่ได้อะไรก็แบบว่ากลัวแบบว่าไปเป็นตัวถ่วงในทีมอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ BGPU Podcast นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับจะได้มีการเปิดตัวและพูดคุยนะครับกับชีวิตของนักฟุตบอลดาวรุ่งที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาติดทีมชุดใหญ่ของ BG ปทุมนะครับนักเตะรายนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ได้เคยเห็น เกมการเล่นในนัดอุ่นเครื่องนะครับช่วง pre-season ก่อน restart เกมที่เจอกับท่าเรือนะครับเขาถูกเปลี่ยนลงมาใส่เสื้อหมายเลข 26 เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายแต่โอ้โห ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดดีเหลือเกินนะครับจนบรรดาแฟนบอลที่ได้เห็นเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับถามกันมาเลยว่าเขาคือใครนะครับวันนี้นะครับเราจะมารู้จักชีวิตของเขาคนนี้นะครับนั่นก็คือน้องแฮมหรือศุภศักดิ์ สารภีนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับคนนี้นี่ชื่อแฮมนี่ ที่มาของชื่อแฮมนี่มาจากหมูแฮมหรือว่าอะไรแฮมครับ
เบ็คแฮมครับพ่อตั้งให้ครับ
อ๋อ พ่อตั้งให้
ครับผม
ก็คงจะบอกได้อย่างหนึ่งว่าพ่อชอบฟุตบอล
ใช่ครับ
นะฮะเขาชอบขนาดไหนครับ
ก็พ่อก็เป็นคนที่เตะบอลด้วยครับแล้วสมัยนั้นพ่อเขาชอบแมนยูครับ
อ่าฮะ
ช่วงเบ็คแฮมกำลังดังๆแล้ว
ครับ
ก็ผมเพิ่งเกิดตอนนั้นนะครับ
อ๋อครับ
พ่อเขาเลยตั้งให้
แต่พ่อไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ครับ
คือชอบเล่นบอล
ใช่ครับ
นะครับแล้วเขาปลูกฝังการเล่นฟุตบอลกับเรามามากน้อยขนาดไหนครับ
เขาก็อยากให้เล่นนะครับเขาก็แบบว่าพาไปเตะบอลเขาไปเตะบอลก็พาไปด้วยพาไปทั้งแม่ทั้งผมเลยครับ
มาแนวเดียวกันกับน้องไทม์เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับคือพ่อพาไปเตะบอลด้วย
ครับผม
เตะไปเตะมาก็รู้สึกชอบ
ครับ
น้องแฮมเป็นคนจังหวัดอะไร
พ่อแม่เกิดที่สุรินทร์ครับแต่ผมมาเกิดที่กรุงเทพเพราะพ่อแม่ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
แสดงว่า เป็นลูกครึ่งสุรินทร์กรุงเทพ
ครับผม
อย่างนั้นก็ได้
ครับผม
ครับก็คือใช้ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพตลอด
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วชีวิตการเล่นฟุตบอลล่ะ
ก็ผมเพิ่งมาเล่นฟุตบอลจริงจังก็ช่วงม.1ครับที่เข้าไปเรียนที่โรงเรียนฐานปัญญาครับ
สายปัญญา
ฐานปัญญาครับ
อ๋อถาปัญญา
ครับผม
อ่าฮะ แล้วยังไงครับโรงเรียนมีทีมโรงเรียนไหม
ก็เป็นทีมของโรงเรียนครับก็เล่นเรื่อยมาก็เล่นทุกอย่างครับฟุตซอลบอล7 คนฟุตบอล 11คนครับ
อ่า อืม อืม อืม
ก็เตะมาเรื่อยๆครับจนมาช่วง14มีโอกาสไปคัดทีมชาติ
อืมคือเหมาตั้งแต่ฟุตซอลฟุตบอล7คน
ใช่ครับ
ของโรงเรียนน่ะ
ใช่ครับ
มีรายการอะไรที่ต้องลงไปเตะเนี่ยเตะได้หมด
ใช่ครับ
เล่นในตำแหน่งอะไรครับ
เล่นกองกลางครับ
กองกลางนะครับก็คือเล่นแล้วได้มีโอกาสเล่นบอลในบอลนักเรียนพวกกรมพละหรืออะไรพวกนี้ไหม
ครับ มีครับแต่ช่วงนั้นก็ส่วนใหญ่จะตกรอบแรกหมดเลยครับ
ส่วนใหญ่ตกรอบแรก
ครับผม
คือเอาง่ายๆว่าโรงเรียนเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีชื่อเสียงด้านฟุตบอล
ใช่ครับแต่ก็มีแบบว่ามีเพื่อนที่แบบว่าดีๆก็ออกไปจากโรงเรียนนี้เยอะครับ
นะฮะ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงครับถึงได้มาติดทีมชาติในระดับเยาวชน14ปีไปคัดหรือว่าเขาเรียกเขาเห็นฟอร์ม
ใช่ครับไปคัดที่โคราชครับ
ไปคัด
ครับผม
อ่าฮะ คือตั้งใจว่าอยากจะลองดู
ใช่ครับ
แล้วยังไงครับพอไปคัดแล้วมีคนเข้ามาคัดเยอะไหมครับช่วงเวลานั้น
เยอะมากครับก็ตอนนั้นที่คัดที่โคราชก็ประมาณ1,000คนนะครับ
โอ้โหพันคน
ใช่ครับ
พันกว่า
แล้วเขาก็คัดไปไว้รอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งที่กรุงเทพครับ ก็ที่กรุงเทพเหลือประมาณ 400-500คนครับ
อ๋อครึ่งครึ่ง
ใช่ครับ
อืม
แต่มันเป็นหลายสนามนะครับ
อ๋อ
แบบว่ามีที่โคราชแล้วก็มีที่อื่นด้วย
ที่แสดงว่าที่โคราชนี่เขาเอามากี่คนประมาณ
ประมาณ100คนครับ
อ๋อ100
ครับ
ก็คือ1 ใน 10
ครับ
เราติดเป็น1 ใน 10ตรงนั้นแล้วก็มาคัดต่อในรอบสุดท้าย
ครับผม ใช่ครับ
ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ก็มีชื่อได้ไปเก็บตัวก่อนครับ ก็คือเขาจะมีชื่อเก็บตัว30คนครับแล้วก็ระหว่างเก็บตัวก็จะตัดออกให้เหลือ20คนไปต่างประเทศอะครับ
อืม อืม ครับแล้วเราเป็น1 ใน 20ไหม
ใช่ครับเป็น1ใน20
ไปเล่นที่ไหนครับ
ไปที่อิหร่านครับ
อิหร่านเลย
ครับผม
โอ้โหนี่ก็ต้องถือว่า ไปได้ไกลเกินคาดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
กับการที่เราเล่นโรงเรียนที่อาจจะไม่ได้ว่า มีต้นทุน
ครับ
ในการที่พวกบรรดาสตาฟโค้ชทีมชาติเขาจะหันมามองเพราะฉะนั้น หมายความว่าเราใช้ฝีเท้าของเราล้วนๆเลย
ครับผม
ในการคัดกับพวกเด็ก no name ด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วเราก็ก้าวติดเป็น1 ใน 20ที่ได้ไปที่อิหร่าน
ครับผม
ได้ลงเล่นไหมครับ
ได้ลงครับแต่เป็นตัวสำรองครับ
อ๋อเป็นตัวสำรอง
ครับ
นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งติดทีมชาติตั้งแต่อายุ14ปี
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็กลับมาเล่นฟุตบอลโรงเรียนเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ก็ พอถึงช่วง จะไปเล่นแบบว่า จะขึ้นเรียนต่อมปลายเงี้ยครับก็คิดว่าจะหาที่เรียนแล้วก็ตอนอยู่ในแคมป์ทีมชาติครับมีเพื่อนที่อยู่ที่เป็น academy ของที่นี่อะครับเขาก็แนะนำไป เขาบอกว่าเออถ้าม.4ก็แบบว่าไม่รู้จะไปเล่นไหนก็ลองมาคัดอยู่นี่
อ๋อ อืม ครับ
แล้วพอดีกับที่นี่มีคัดด้วย
คือตอนนั้นเนี่ย แฮมเองก็ต้องเลือก
ใช่ครับ
ว่าเราเองเนี่ยจะเข้าไปเรียนที่ไหน
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันฟุตบอลเนี่ยเราเลือกไว้อยู่ในใจแล้ว
ใช่ครับ
ว่าเราอยากจะลองมาคัดกับ Academy ของ BG
ใช่ครับ
หลายๆคนบางคนเขาเลือกโรงเรียนก่อน
ครับ
แล้วตอนนั้นเราเลือกโรงเรียนก่อนไหมหรือเราเลือก Academy BG ปักธงไว้ในใจก่อน
เลือก BG ไปเลยครับก็แบบว่าคืออยู่พอผมอยู่แคมป์ทีมชาติกับเพื่อนเงี้ยครับก็คือสนิทกับเพื่อนที่อยู่ใน BG ครับก็คือแบบว่าตอนนั้นที่เลือกโรงเรียนมปลายก็คือตั้งใจว่าเลือกโรงเรียนที่ตั้งใจจะเข้าไปเล่นฟุตบอลนะครับ
แล้วเลือกหรือยังตอนนั้นโรงเรียน
ยังครับก็คือจะหาคัดนะครับ
อ๋อก็คือไป จะหาคัดโรงเรียนด้วยแล้วก็จะลองไปคัด
ใช่ครับ
Academy BG ด้วย
ใช่ครับ
แล้วคัดอะไรก่อน
ก็ตอนนั้น BG คัด BG ก่อนครับ
BG ตอนนั้นเขาเปิดคัดที่ไหน
ที่ขอนแก่นครับ
ที่ขอนแก่น
ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามนิดนึงก่อนเพราะว่าเด็กรุ่นนี้นะท่านผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะต้องมีสโมสรที่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ในไทยลีกเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นทีมชอบอยู่แล้ว
ครับ
แฮมชอบทีมอะไรตอนนั้น
ชอบ BG ครับชอบตั้งแต่เด็กแล้ว
ชอบตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
เหตุผลอะไรที่เราชอบ BG เราเชียร์ BG
ผมชอบตอนนั้นผมชอบดาโก้ครับดาโก้ทาเซกี้ครับ
อ๋อทาเชฟสกี้
ครับ
เล่นคล้ายๆเรา
ก็ไม่รู้ว่าคล้ายไหมครับแต่ชอบสไตล์การเล่นของเขา
ชอบเขาก็เลยเชียร์ตามมาตลอด
ครับ ครับผม
เคยมาดูที่สนามไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับผม
ดูแต่หน้าจอทีวี
ครับผม
ก็คือเอาละพอ Academy BG เขาเปิดปุ๊บเนี่ย ไม่รีรอเลย
ครับ
จริงๆเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมเราไม่ได้อยู่สุรินทร์เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราไปขอนแก่น
ครับผม
เพื่อที่จะไปคัดโดยตรงเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงครับพอไปคัด
ก็ติดมาคัดรอบสุดท้ายอะครับ
คนคัดกันเยอะแค่ไหนครับตอนนั้น
ก็เป็นพันคนนะครับ
เป็นพัน
ครับ
แล้วเขาเอากี่คน
ก็ตอนนั้นเขาไม่ได้ fix ว่าเอากี่คนครับแต่จะเอามาคัดรอบสุดท้ายที่ลีโอครับ
อ๋อเราก็ติดเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
จริงๆตอนนั้นถ้าเกิดว่า คัดไม่ติดสมมุตินะที่ขอนแก่น
ครับ
วางเป้าของตัวเองไว้ว่ายังไง
ก็เป้าแรกก็คือ รู้ว่า BG จะมีคัดสนามต่อไปอีกครับก็คือตั้งใจจะลองตามไปครับ
จะตามไปอีก
ครับผม
คือยังไงเนี่ยก็ต้องคัดให้ติดให้ได้ถ้าไม่ติดก็คือสมมุติว่าถ้าปีนั้นไม่ติดเลยอ่ะ
ก็คงต้องเลือกที่อื่นแหละครับ
อ๋อ <laughs> ก็คือว่าขอให้ใช้เวลาเต็มๆกับที่นี่1
ครับ
ปีเต็มๆแล้วพอติดแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับก็เข้ามา
ใช่ครับ
ที่ BG ก็คือมาคัดรอบสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับที่ลีโอสเตเดียมนะครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงครับกับการที่มาถึงรอบสุดท้ายแล้วมาที่เรียวสเตเดียม
ก็ทุกคนก็ แต่ละคนที่มาก็มุ่งมั่นที่จะแบบมาอยากมาอยู่นี่กันนะครับ ผมก็อยากอยู่ครับก็วันนั้นก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับก็แบบว่าความหวังพ่อแม่ด้วยครับเขาแบบพาไปที่ขอนแก่นอยากไปคัดที่ไหนเขาก็พาไปตลอดอะครับ
ก็คือเล่นเพื่อพ่อแม่ด้วยแล้วก็ความรักในทีมตัวเองด้วยก็คือชอบในทีม
ครับผม
BG อยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่สุดแล้วเราก็ติด
ใช่ครับ
ครับได้เข้ามา Academy ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
15ย่าง16ครับ
15ย่าง16ใช้เวลาในการปรับตัวเข้าไปอยู่ใน Academy กินนอนเรียนอยู่ที่นั่นเนี่ยซึ่งเราไม่เคยเป็นนักเรียนแบบเอาง่ายๆเราไม่เคย
ครับผม
อยู่ในกรอบ
ใช่ครับ
ของทีมขนาดนี้
ใช่ครับ
แรกๆมาแล้วเป็นยังไงครับปรับตัวนานไหม
ก็ปรับตัวก็ไม่นานมากครับเพราะส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน
อ่า ก็คือสบายๆเข้ามาใช้ชีวิตในสโมสรในฝันของตัวเอง
ครับผม ครับ
อ่า ชีวิตเส้นทางฟุตบอลหลังจากนั้นแหละครับที่เข้ามาใน academy ของ BG แล้ว
ก็ได้เริ่มเล่นเลยครับก็ตอนแรกก็แบบว่าต้องปรับกับเพื่อนเยอะหน่อยครับก็แบบว่าคือเราเป็นแบบว่าเด็กใหม่มารวมตัวกันเงี้ยครับก็ต้องใช้เวลาปรับตัวในการเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่ก็ทำได้ดีครับก็พอมีผลงานอยู่ครับ
ตอนอายุ 17 ปีตอนนั้นก็ยังอยู่
ใช่
academy ของ BG
ครับผม
แล้วก็ได้เล่นในฟุตบอลยูลีก
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับประสบความสำเร็จก็คือ
ก็ ตอน17ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับก็ตอนแรกได้แชมป์รอบภาคครับ
อืม
แล้วไปแข่งรอบประเทศก็ได้แชมป์ระดับประเทศครับ
เราลงเล่นให้กับ BG ปทุมในชุดนั้นตลอด
ใช่ครับ
นะครับพอได้ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์
ครับ
จะว่าเป็นแชมป์แรกในการเข้ามาอยู่ที่ academy ได้ไหม
ถ้าแชมป์ใหญ่ๆถือว่าเป็นแชมป์แรกครับ
แชมป์ใหญ่เลย
ครับผม
นะครับพอหลังจากนั้นแล้วตอนอายุ18
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ช่วง18ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรมากครับเพราะผมเจ็บไปประมาณ7เดือนนะครับ
เจ็บ7 เดือนเลยเป็นอะไรครับ
ครับผมเจ็บเข่าครับ
เจ็บเข่า
ครับ ก็ส่วนใหญ่
หายเจ็บ
ก็จะมาได้เล่นตอนแบบว่าตอนจะ19แล้วครับช่วงนั้นเตะบอลลีก19อยู่
คือตอนอายุ17เนี่ยก็คือแทบจะเรียกว่าโอเคประสบความสำเร็จแล้วพอ 18เนี่ย
ครับ
เจ็บไป7 เดือนกลับมา
ครับผม
ได้ซ้อม
ครับผม กลับมาก็โอ้รู้สึกว่าแบบไม่เป็นตัวเองเลยครับแบบว่าขาไม่ไปตามที่สั่งไม่เป็นเหมือนเดิมเลยครับ
ใช้เวลานานแค่ไหน
ประมาณเดือน2เดือนครับหลังจากนับจาก7เดือนมาก็อีกประมาณ2เดือนครับ
ครับ
ก็ถึงว่ารู้สึกว่าเออคอแบบว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นครับ
อืมแล้วเราก็ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่
ครับผมก็หลังจากจบบอลลีก19ครับที่พวกผมเตะกัน ก็ได้ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ครับ
ครับแต่ตอนนั้นมีการเซ็นสัญญากันหรือยัง
ยังเลยครับ
ยัง
ครับผม ตอนแรกยังเป็นสัญญาของเยาวชนอยู่อะครับแล้วพอจบจากเยาวชนตอน18ก็ยังไม่ได้เซ็นใหม่
ยังไม่ได้เซ็น
ครับผม
แต่ก็ยังอยู่ที่ Academy ของ BG
ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วครับ
ออกมาแล้วด้วย
ครับผม
คือหมายความว่าคือต้องบอกกันนิดนึงว่าหลังจากที่ถ้าเกิดว่ามีการ จบหรือว่าหมดสัญญา
ครับ
กับทาง Academy แล้วเนี่ยถ้าสโมสรเอาก็จะเซ็นต่อแต่ถ้าไม่เอาเนี่ยสโมสรเขาก็จะมีการปล่อยให้ไปหาอนาคตที่ดีคือพูดง่ายๆว่าอนาคตที่เหมาะสม
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับตัวนักเตะเอง
ครับ
แล้วสัญญาของทางแฮมเนี่ยก็คือหมดกับ Academy แต่ยังไม่ได้รับการต่อณตอนเวลานั้นตอนอายุประมาณ19ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม ครับ18 ย่าง19ครับ
18 19ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแบบว่ากังวลครับไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าที่นี่ไม่เอาผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปอยู่ไหนจะไปเล่นที่ไหนครับ
อืม
ครับ
แล้วยังไงครับแล้วอนาคตมันพลิกผันยังไงหลังจากนั้น
ก็ได้ไปเล่นที่ราชประชาครับ ก็พอ
อ๋อสรุปแล้วก็คือเขาก็เลือกที่จะเซ็นต่อ
ใช่ครับ
โอ้โหโล่งอกไหม
ใช่ครับก็ดีใจอยู่ครับก็ถือว่ายังอยู่ในเส้นทางอยู่
ยังอยู่ในเส้นทางอยู่
ครับ
ก็ไปเล่นให้กับราชประชาก็คือในช่วงต้นซีซั่น
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการไปเล่นให้ราชประชา
ก็ยังไม่ได้เป็นตัวหลักครับยังเป็นตัวสำรองครับแต่ก็ได้โอกาสลงเล่นบ้าง
ได้ลงเล่นบ้าง
ครับผม
เล่นให้ราชประชานี่ก็คือเล่นในตำแหน่งอะไรครับ
เล่นวิงแบ็กซ้ายครับ
จากกองกลาง
ครับผม
คือที่เล่นตัวกลางหรือว่าเล่นด้านซ้ายปกติตอนนั้น
เล่นกลางเลยครับปกติ
เล่นกลางเลยเขาจับมาเล่นวิงแบ็กซ้าย
ครับ ใช่ครับ
เขาเห็นอะไรในตัวเราครับสตาร์โค้ชของราชประชาตอนนั้น
ก็ โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมแบบว่าเคยเล่นแบบว่าหลากหลายตำแหน่งตั้งแต่อยู่อะคาเดมี่แล้วครับ
อ๋อ
แบบว่าก็คือช่วงนั้นแบบว่าฝั่งซ้ายมันขาดเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เลยลองจับผมไปเล่นดู
อืม
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ก็ยังแบบว่าไม่ได้สุดอะครับแบบว่าแค่แบบว่าอยู่ในที่แบบว่า มาตรฐานของตัวเองครับแต่ก็ยังไม่ได้ถึงแบบว่าเป็นแบบว่าแบ็กซ้ายอาชีพอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
คือมันก็ยังมีเก้ๆกลางๆกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าเอาจริงๆนี่คือพอเล่นให้กับราชประชาปุ๊บเนี่ยพอช่วงโควิดปิดไป
ครับ
ตอนนั้นซ้อมกับราชประชาอยู่ไหมฮะ
ซ้อมอยู่ครับ
ก็ยังซ้อม
ครับผม
ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาอยู่ BG ปทุม
ครับไม่ได้คิดเลยครับ
ตอนนั้นคิดว่าเล่นให้ราชประชาไปเรื่อยๆก่อน
ครับผม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดฟอร์มดีก็อาจจะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
งั้นแสดงว่าการที่มีชื่อติดทีม BG ปทุมในช่วงที่มีการเปิดตลาดพิเศษนี่ มันเป็นอะไรที่เราเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหน
ก็ดีใจมากเลยครับก็มีผู้จัดการของราชประชาครับเขาเดินมาคุยกับผมผมขึ้นมาพร้อมกับไทม์ใช่ไหมครับ
อืม
เขาเดินมาบอกเนี่ยดีใจด้วยนะได้ พรุ่งนี้ไปซ้อมกับ BG ได้เลย ตอนนั้นก็ดีใจมากเลยครับก็โทรไปบอกพ่อกับแม่
อืม อืม
พ่อกับแม่ก็ดีใจครับ
ครับ มันเหลือเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คือโอกาสนี่มันดูแล้วเฮ้ย มันเป็นไปได้ไงแล้วเราคิดไหมเราคิดเราตอนที่แบบว่าเรารู้ว่าเราได้ไปอยู่ BG เนี่ยเราคิดบ้างไหมว่า เอ๊ะเขาเอาเราเพราะอะไร
ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็ตอนที่แบบว่า หยุดอย่างเงี้ยครับเรามีแบบว่าลงทีมเจอกับชุดใหญ่เหมือนกัน
อ๋อเขาก็อาจจะเห็นฟอร์มกันตรงนั้น
ครับ ครับผม
การเข้ามาอยู่ในชุดใหญ่ของ BG เรามีความรู้สึก ประหม่ากดดันไหมหรือว่ากลัวบ้างไหมว่าเอ้ยขนาดตอนอยู่ราชประชาเองเนี่ยนะครับ เราเองนี่บางทีก็ยังได้ลงบ้างไม่ลงบ้าง
ครับ
แล้วเรามาอยู่ชุดใหญ่เนี่ยที่มีท่ามกลางดาราซูเปอร์สตาร์เยอะ เรารู้สึกกลัวบ้างไหม
ก็กังวลครับกังวลว่าจะแบบว่า เล่นแบบว่าสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็แบบว่ากลัวแบบว่าไปเป็นตัวถ่วงในทีมอย่างเงี้ยครับ
แล้วยิ่งมันเป็นตำแหน่งที่เราเพิ่งจะมาเล่นกับราชประชาด้วยก็คือตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
แล้วเป็นยังไงใช้เวลาในการปรับตัวอยู่นานแค่ไหน
ก็ สักพักแล้วครับแต่ก็ดีครับมีโค้ชมีรุ่นพี่คอยสอนตลอด
โค้ชโอ่งเนี่ยเราต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ย เคยเล่นในตำแหน่งกองกลางมาก่อน เหมือนกับแฮมเลย แล้วก็ถูกจับมาเล่นวิงแบ็กซ้ายเหมือนกันจนกลายเป็นแบ็กซ้ายดาราเอเชีย โค้ชโอ่งเขาแนะนำอะไรแฮมบ้างไหมเพราะว่าเส้นทางในการเล่นเนี่ยมันเหมือนกันเลย จากกองกลางมาเป็นแบ็กซ้าย
ครับ
เขามีการแนะนำอะไรเราบ้างไหมครับ
เขาก็แนะนำเยอะครับตำแหน่งการยืน
อืม
จังหวะการเล่นครับเขาบอกว่าพยายามแบบว่าอย่ากังวลว่าแบบแต่ก่อนเอ็งเล่นกลางแล้วมาเล่นซ้ายจะเล่นไม่ได้ให้เล่นเป็นตัวของตัวเองครับ
อืม อืม
ให้พยายามปรับไปเขาก็คอยสอนคอยบอกตลอด
อืมโชคดีนะเนี่ยมีดาราเอเชียมาคอยติวเข้มให้
ครับ
แล้วนอกเหนือจากโค้ชโอ่งแล้วเนี่ย ก็มีโค้ชบอย
ครับผม
สุภชัยคมศิลป์นี่ก็เล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายอีกเหมือนกัน
ครับ ครับ
สรุปแล้วนี่คือสตาฟโค้ชของทางฝั่งของ BG ปทุมเนี่ยณตอนนี้ทั้งหัวหน้าทั้งผู้ช่วยเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นตำแหน่งเดียวกับที่แฮมกำลังเล่นอยู่ในตอนนี้ด้วย
ครับ
ถือว่าได้วิชามาเยอะ
ใช่ครับ
ครับแล้วเราได้ลงประเดิมเล่นเกมแรกในแบบชุดใหญ่ของ BG
ครับ
ไม่ใช่ในเกมแข่งขันแต่เป็นเกมในช่วง pre-season ก่อน restart
ครับผม
เราเล่นเกมนั้นคือเกมที่เจอกับท่าเรือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะได้ลงไหม
ก็ ตอนแรกยังไม่คิดครับก็คือเขาเพิ่งมาบอกก่อนวันแข่งวันหนึ่งเนี่ย
ว่า
ว่าแบบว่ามีชื่อเล่นอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าพอเขาบอกว่ามีชื่อเล่นปุ๊บเนี่ยคิดว่าตัวเองจะได้เล่นไหม
ก็คิดไว้ครับว่าอาจจะได้ลงไปเล่น
แล้วไอตอนที่คิดว่าอาจจะได้ลงไปเล่นเนี่ยคิดวาดแผนของตัวเองบ้างไหมว่าลงไปจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คิดไว้ครับว่าแบบว่าจะพยายามเล่นง่ายๆออกบอลง่ายๆพยายามให้เสียบอลยากที่สุดเงี้ย
เสียบอลให้ยากที่สุด
ครับผม
แล้วพอลงไปเล่นจริงๆปุ๊บณตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็รู้สึกดีครับมีรุ่นพี่คอยบอกคอยกระตุ้นตลอดครับ
อืม
ก็จากตื่นเต้นก็กลายเป็นแบบว่ามันเป็นมุ่งมั่นมากกว่า
อืม แล้วพอเราลงเล่นไปหลังจากนั้นก็คือโอเค เราเห็น การเล่นของเราคือเรามาดูตอนหลังบ้างไหม
ดูครับดู
เราก็มาดูเหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่าเกมนั้นมันมีถ่ายทอดสดด้วย
ใช่
แล้วพอเราได้ดูแล้วเนี่ยเราเห็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งอะไรของเรายังไงบ้าง
ก็ จะเป็นข้อผิดพลาดเยอะครับก็คือผมยังยืนตำแหน่งไม่เก่งครับ
อืม
ก็อาจจะโดนแบบลูกตัดข้ามหัวหลังลายอย่างเงี้ย
อ๋อหมายความว่าในเรื่องของเกมรับ
ครับผม
แล้วเกมรุกล่ะเราพอใจไหม
เกมรุกก็ถือว่าโอเคครับแต่ก็ยังมีเสียบอลง่ายๆเยอะอยู่
อืม ก็คือจะต้องใช้เวลาในการปรับไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้นี่คือโอเคฟุตบอลลีกก็เริ่มแข่งไปแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับเราเองเราก็ ยังไม่ได้รับโอกาส
ครับ
เป้าหมายของเราในฤดูกาลนี้ล่ะ
ก็คืออยากจะลงไปเล่นนะครับก็อยากจะแบบว่าทำให้ตัวเองมีประโยชน์กับทีมมากที่สุดครับคอยเป็นอะไหล่ก็คือถ้ามีรุ่นพี่เจ็บมีอะไรก็พร้อมจะ
อืม
support ตลอด
ครับ แล้วถ้าพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับนักฟุตบอลรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรามักจะเห็นอยู่ตลอดเวลาคือการใช้ชีวิต
ครับ
นอกสนามที่อาจจะเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย มันอาจจะมีออกนอกลู่นอกทางกันไปเพราะว่าโอเคเป็นนักฟุตบอลมีชื่อเสียง
ครับผม
มีเงินทองเข้ามา สำหรับแฮมแล้วเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้างไหมในการที่เราขึ้นมาเป็นนักเตะในระดับอาชีพ แล้วเราเป็นนักเตะรุ่นใหม่มันมีอะไรที่ยั่วยุทำให้เราเนี่ยจะออกนอกเส้นทางบ้างไหมครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับเพราะผมคิดว่าผมก็ยังแบบอยากโฟกัสกับตรงนี้มากกว่าเพราะผมถือว่าผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะครับ
ครับ อืม
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าได้มาสู่บอลอาชีพเนี่ย
อ่า
ก็อยากจะทำให้มันดีครับ
เรื่องเกมล่ะ หลายๆคนจะติดเกมกันแบบโอ้โหงอมแงมจนมีผลการเล่นกับฟอร์มการเล่น จริงๆนะแฮมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมไหม
ใช่ครับตอนเด็กติดมากเลยครับ
ติดมาก
ครับผม
แต่พอ
ก็คือพอมาเล่นบอลครับก็เบาลงครับแต่ก่อนนี่ถ้ามีเงิน30 บาทนี่คือ เล่นเกมหมดเลยครับไม่กินข้าวไม่
อาจ อ๋อ
ครับ
อาจจะ40 บาทด้วยคือติดเขาไว้10 บาท
ครับ
<laughs> อะไรประมาณอย่างนั้นแต่พอมาเล่นเล่นฟุตบอลจริงๆนี่คือโฟกัสที่ฟุตบอล
ครับผม ครับผม
แทบจะมันเรียกว่าเกมนี่ห่างเหินกันไปเลย
ก็มีเล่นบ้างครับก็มีเวลาว่างเล่นบ้างครับแต่ก็ไม่ได้เยอะครับ
อืม แต่ก็คือไม่ตะบี้ตะบันเล่นคือไม่ได้ว่าเล่นจนลืมวันลืมคืนแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่จะสอนพวกบรรดานักฟุตบอลรุ่นใหม่ๆที่กำลังก้าวขึ้นมาเพราะบางคนเนี่ยติดมาก
ครับ
พอติดแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมุ่งสมาธิแบ่งสมาธิไปที่เรื่องของเกมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
บางทีนี่บางทีมันอาจจะยังติดอยู่ในหัวด้วยซ้ำไปเวลาลงเล่น
ครับผม
แต่โชคดีที่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งแยกเวลามันออกไปได้แล้ว
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับผม
ชีวิตนอกสนามของแฮมเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรียนมหาลัยด้วยครับก็
อืม
ส่วนใหญ่ก็ถ้าตอนเช้าก็จะไปเรียนแล้วก็กลับมาซ้อมฟุตบอลตอนเย็นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วความมุ่งหวังของเราคืออะไร
ก็ผมอยากจะโฟกัสของตัวเองครับโฟกัสในแต่ละวันเนี่ยครับว่าแต่ละวันทำให้ดีทำให้ดีเดี๋ยว ผลตอบแทนมันจะมาเองครับก็คือแบบว่าโฟกัสในหน้าที่ในปัจจุบันของเราผมไม่อยากคาดหวังอะไรเยอะอย่างเงี้ยครับก็คืออยากว่าโฟกัสในแต่ละวันของเราให้ดี
อืม ครับฟังดูนี่ก็น่าจะโอเคนะครับเป็นนักเตะที่ถือว่ามีแนวคิดในเรื่อง ของการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วโดยเฉพาะเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือที่เราคุยกันไปแล้ว นั่นคือการแสวงหาโอกาส
ครับ
คือไม่รอให้โอกาสมาถึงตัวเอง อยากจะเข้าไปอยู่กับ BG ก็ไปคัด
ครับ
แล้วถ้าคัดไม่ติดก็มีแผน2แผนสำรองเอาไว้ด้วย
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยช่วยบอกน้องๆนิดหนึ่ง เพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าเล่นไปอย่างนั้นเล่นไปอย่างนี้รอโอกาสมาบางคนอาจจะไปไหว้บนบานอะไรด้วยซ้ำไป
ครับ
ให้บอกน้องๆสักนิดหนึ่ง
ก็ผมคิดว่าอย่าท้ออะครับถ้าเรายังไม่ได้รับโอกาส ทุกคนมันมี time zone ของตัวเองอยู่แล้วครับมีช่วงเวลาของตัวเอง
ครับ
ก็คือเราแค่ตั้งใจรอให้โอกาสนั้นมาถึงเราครับแล้วก็ทำตัวเองให้พร้อมครับแล้วก็เก็บโอกาสนั้นไว้ให้ดีๆ
นะครับแล้ววันหนึ่งถ้าโอกาสในการเป็นตัวจริงมาถึง แฮมไม่ยอมพลาดแน่
ครับผม
แน่นอนไหม
ครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
จะทำให้เต็มที่นะครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำความรู้จักกับน้องแฮมศุภศักดิ์ สารภีกันมาพอสมควรนะครับ แน่นอนครับเรารู้จักชีวิตของเขาแต่เราก็คงจะยังไม่ได้เห็นลีลาอะไรของเขามากมาย ไปดูกันในสนามดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับว่าจะเด็ดดวงแค่ไหนฮือฮาเหมือนกับตอนที่อุ่นเครื่องกับทีมการท่าเรือหรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณน้องแฮมมากนะครับ
ครับ
เราสองคนลากันไปเลยนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ